สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊หมูนะคะ แล้วเจ๊หมูข้างยางไปเบิ่ง อ่า รถนะพี่น้องว่ารถสิหลายปานใดเนาะ คนในงานก็หลายนะคะ
ทุกวันไป หากินเลี้ยงตัวเอาไว้ งานอะไรทุกคนต้องทำ
อยากหาทางพุ่นก็หลายพี่น้อง ทางพุ่นก็เยอะนะคะจอดรถข้างทางก็หลายค่ะ รถเยอะรถเยอะเพราะคนในงานหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้ก็เที่ยงคืนเที่ยงคืนกว่านะพี่น้องเนาะเที่ยงคืน เที่ยงคืนกว่ากว่า นะคะ อันนี้เป็นแค่ฝั่งหนึ่งนะพี่น้อง ฝั่งพุ่นเขาก็จอดเต็มอยู่ ว่ามันติดถนนเลยนะคะติดถนนอ่า มิตรภาพ อ่าเส้นไปหนองคาย เส้นไปอุดรนะคะออกจาก ออกจากอ่า ขอนแก่นมาเลยเนาะ ปากทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์พอดีเป๊ะเลยพี่น้อง ตอนแรกจิมบ่เข้าใจว่าอยู่ในอำเภออุบลรัตน์ <laughs> เกือบเกือบแล้วเกือบเลี้ยวเข้าไปในอุบลรัตน์ค่ะบัดนี้พอดีเห็น เอ้า อัน ร้านค้าอิหยังงานอิหยังวะ ก็เลยผ่อนเบิ่ง ลดความเร็วลง สรุป <laughs> เลี้ยวเห็นหันเวทีโอ้ยสนุกเกียบสิขี่เข้าไปใน อ่าอำเภออุบลรัตน์ตัวนี่สนุก นี่พี่น้องเพิ่นก็จอดรถ อ่าอันนี้จอดฟรีนะคะ เอาภาคส่วนมากก็จะจอด จอดนี่กันแล้วก็ฟังพุ่น ฟังทางปั๊มน้ำมันทางพุ่นนะคะ ทางพุ่นเลยไฟแดงไปพุ่น ก็จะเป็นอ่าจอด อ่ามีค่าบริการนะคะพี่น้อง มีค่าบริการ ส่วนมากเพิ่นก็ นี่แหละค่ะ จอดนำทางแน่จอดพุ่นแน่ แต่แต่โคตรมักนะคะ แต่จอดนำทางก็สิย่างไกลจักหน่อย นี่ฟังพุ่นก็มีค่ะ ฟังพุ่นเพิ่นก็จอด แต่ว่าก็โอเคดีสะดวกสะดวกสบายนะพี่น้องเพราะว่ามันติดถนน เฮาก็ บ่ได้เข้าซอยเข้าหยังยากมาฮอดก็คือเห็นเลย ขนาดเจ๊หมูแบบว่า อะไรอะคิดว่ามันอยู่พุ่น พอได้พออ่านน่ะเป็นทางเข้าเขื่อนอุบลรัตน์ติก็บ่ได้แบบว่าอ่านหลายนะอ่านส่ำนั้น <laughs> โชคดีที่หันมาเห็นเวทีพอดีมันเด่นไหมพี่น้อง เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงมันเด่นเนาะค่ะมื้อนี้ ก็พอดีเห็น ก็เลย โอ้โชคดีไปนะคะ กะซั้นแม่นพู้นล่ะ <laughs> เลยเข้าไปก็หลายกิโลเนาะ มันหมอกลงพี่น้อง ตอนนี้ก็ เย็นๆอากาศเย็นๆค่ะ อยากให้พี่น้องบ่บางคน เพิ่นก็เริ่มทยอยกลับแหน่นะคะบางคนก็เพิ่งมาก็มี อ่าอยู่หน้างานเมื่อกี้ นะคะ รถก็หลายผู้ผู้มาก็ อ่าระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะ ที่เจหมูย่างมานี่ก็ย่างไปรถเด้อนี่พี่น้องเจหมูก็จอดไว้พี่ <laughs> เจหมูก็จอดไว้ไกล อ่า เนี่ยค่ะ บรรยากาศ ฝั่งพุ่นก็ยาวฝั่งนี้ก็ยาวค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้รถก็เยอะฝั่งพุ่นรถก็หลาย นี่พู้นยาวไปฮอดพุ่น เดี๋ยวเดี๋ยวเจหมูจะพาขี่รถไปเบิ่งค่ะ มาถึงรถแล้วเดี๋ยวพาขี่รถไปเบิ่ง ฝั่งพุ่น เดี๋ยวเก็บขาตั้งกล้องก่อน รถ เอา โอ้เบิ่งหมอกลงพี่น้อง หมอกลงคัก หมอกลงคักถึงมึง เพราะว่ามันเริ่มอากาศมันเริ่มหนาวแล้วนะคะ อากาศมันเริ่มจะหนาวแล้วพี่น้อง ป๊าดเบิ่งเสียงลำโพงดังเข้ามาฮอดทางใน เสียงลำโพงดังเข้ามาฮอดทางในพี่พี่น้อง จนว่าอันแนวอันนี้โทรศัพท์เจหมูสั่นดึดๆๆ ไปค่ะพี่น้อง เจหมูก็จะเดินทางกลับเพราะว่ามื้ออื่นมีธุระนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นว่าสิไปบึงกาฬ อืม เนี่ยค่ะ โอ้รถหลาย เดี๋ยวเจหมูก็สิยูเทิร์นนี่แหละเพราะว่าจะกลับอุดรนะคะ จะยูเทิร์นเข้าไปพุ่น มีคนที่ล่ะพี่น้อง คนหลายค่ะถือว่าคนหลายเด้อมื้อนี้คนหลายเพราะว่าเป็นบัตรเนาะ เป็นบัตรก็ยังคนหลายอยู่พี่น้อง บางคนเพิ่นมากับลูกกับหลานมันก็ได้กลับเร็วเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือจั่งเจ๊หมูนี่ล่ะปกติเจ๊หมูอยู่สอดแจ้งเดะ แต่ว่าต้องเดินทาง ก็ย้านมันเมื่อยรถมันเพลียเนาะค่ะ ปกติก็จะอยู่สอดแจ้งคือกัน นี่ฟังนี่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 ทางนี้พี่น้อง ทางนี้เพิ่นจอดรถนี่ เลยไฟแดงมาจักหน่อยนี่ รถเต็มเลย สำหรับผู้ใดที่กำลังมานะคะพี่น้อง ก็เอาเป็นทางเลือกเพราะว่ามันอยู่ใกล้เนาะ จอดปุ๊บก็ย่างเข้าไปเลย จอดปุ๊บก็ย่างเข้าไปได้เลยนะพี่น้องเนาะบ่ได้แบบย่างไกลคือเจหมู ว่าอันเจหมูจอดนำทางบัดนี้ ย่างไกล ย่างไกลนะคะปวดขา แต่ผู้มันก้นก็จอดพี่ละใกล้ๆดี ใกล้ๆดีกว่า ก็ถือว่า ม่วน พี่น้องเพิ่นก็ม่วนนะพี่น้องเพิ่นก็แบบลุกขึ้น ลุกขึ้นเต้นนะ อ่าแกล้งมาหันเรื่องได้ที่อะได้แกล้งมาหัน <laughs> ถ้าคุยกับกล้องนะคะ ได้สงสัยได้ที่แล้ว เนี่ยพี่น้องเพิ่นก็จอดเพิ่นฟังไปทางพุ่นก็มี แต่แต่คนสะดวกเนาะเพิ่นก็จอดจอดตามความสะดวกเจ้าของเข้าง่ายออกง่าย แต่ใครอยู่มันมันมันติดถนน อ่าใครอยู่มันติดถนน นี่มันก็ไปพู้นบ่หันเจหมูจอดอยู่พู้นน่ะ เดี๋ยวบ่เห็นเนาะเพราะว่ามันนั่นหมอกลง นี่ค่ะวงเบิ่งพุ่นข้างในก็จอดเต็มอยู่เลยพี่น้อง อ่ะข้างในก็จอดเต็มอยู่นะคะ นี่แหละสะดวกสบายพี่น้องสะดวกสบาย หม้องจอดรถ ผู้ใดบ่อยากมาเสียเงินก็ นั่นล่ะค่ะจอดทางพี่ล่ะ อืม เอ้า สำหรับคลิปนี้นะคะเจหมูก็ขอปิดคลิปไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวขอเดินทางก่อนเดี๋ยวจั่งใดมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวจะอัปคลิปให้เบิ่งนะคะคลิปอ่านำคอนเสิร์ตแล้วบนเวทีหรือว่าคลิปอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ เดี๋ยวเจหมูจะอัปให้เบิ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ